สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ตัดมาที่พี่แบงค์ครับผม
นะครับ สวัสดีครับทุกคน
โอเคครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ช่องอะไรครับ
ลูกศิษย์ทีวีฟีโอ
โอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามเจ้าของช่องด้วยนะครับผม ผมแนะนำตัวดิน้องชาย
ผมชื่อว่าแบงค์ครับผมอายุ11 ปี ผมพูดผิดเมื่อกี้ ว่าอายุ 10
ครับผม ผมก็อายุ11 ปีสูงเท่าไหร่คุณอะ
สูงไม่แน่ใจครับผมยังไม่วัด
เล่นอะไรดีพวกเรา
นะครับเราอยู่ที่ศาลานะครับ
โอเคผมคลิปประจนภัยคลิปแรกก็ออกไปแล้วนะครับผมเป็นไงผมสนุกมากๆเลย ไม่ค่อยน่าสนุกเท่าไหร่ นี่ผมเรามาอยู่ที่ศาลาหมู่6ครับผม
นะครับ
แล้วก็มีแท้งน้ำกินน้ำได้กินได้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> กินได้อยู่ผมเคยเห็น นี่แล้วก็มีขี้หมา
โอเคผมเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีภาษาถิ่นนิดหน่อยครับผมว่าไงเพื่อน
ฮะ
ยังไง ว่นบน
จะอัดจากนาที
5 นาทีครับผม เราคลิปแรกก็เป็น10 นาทีพอดีครับผม ตอนนี้คือไม่มีอะไรจะถ่ายผมก็เลยออกมาทำคลิปประจนภัย EP 2ครับผม EP แรกได้ปล่อยออกไปแล้ว หลังจากนี้อาจจะมี EP 3ก็ได้ครับผมถ้าทุกคนกด
คุณพูดชื่อแกงของคุณใน ผู้ติดตามชื่อแกงคุณชื่ออะไร
ชื่อแก๊งเหรอชื่อแก๊งว่าชิบุย่าซังจัวผมมีเหล่าลูกสมุน2 ตัวผมแล้วผมก็เป็นหัวหน้าใหญ่ครับผม เป็นหัวหน้าใหญ่ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ครับผม ลูกน้องอีกตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าจะไปนาครับผม
ไปนา
ไปนาผมกับทุ่มหนึ่งครับผม
กับทุ่ง
ไอตัวนี้ไม่ค่อยออกมาถ่ายคลิปหรอกครับผมทุกคนไม่เห็นเลย
ปกติบักแต่มันออกมาเล่นปะ
บอไปหน้าถ้ามันจะเป็นดีแต่ก็นิสัยเหี้ย ผมใครที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งก็จะเป็นไอ้แบงค์ไอ้ไม่ใช่ไอ้ครับผมนี่ก็ไอ้แบงค์ก็เป็น สายซับสายวางแผนนะผมก็เป็นหัวหน้าใหญ่นั่งเฉยๆนั่งกินข้าวผมนั่งกินข้าวนั่งเฉยๆปล่อยให้ลูกน้องทำงานไปครับผม เอ้ยวิ่งได้จับป่ะวิ่งได้จับป่ะ วิ่งได้จับป่ะ เอาผมเราจะเล่นวิ่งไล่จับกันนะผมเล่นวิ่งไล่จับ
นี่นะครับ บึงน้ำนะครับ
รูบึงน้ำผมกว้างมากถ้าปล่อยโทรศัพท์ลงไปโทรศัพท์ผมอาจจะหายถาวรเลยก็ได้ครับผม
นี่จะถ่ายวิดีโอ
โอเคครับผมพี่แบงค์เขาจะถ่ายคลิปของเขาครับผม ถ่ายคลิปครับพี่แบงค์ คนอัดทุกคนไปดูถ้าคลิปนี้จบผมก็ไปดูคลิปที่ช่องพี่แบงค์นะผม
ก็สวัสดีนะครับก็อยู่กับช่องลูกศิษย์ทีวีซีโอขึ้น แล้วคนนี้นะครับผม
ก็สาวิดาสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง XVCD แล้วก็กดไว้ครับผม
ครับกดให้ถึง10เท่ากันเลยนะครับผม
กดให้ถึง10ผู้ติดตามผมเพราะเราเป็นแก๊งชิบูย่าซันจูครับผมผมเป็นผู้ก่อตั้งแก๊ง
ใช่ครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
โอเคก็คือไอ้เฮียไอครับผม
ใช่ครับที่อยู่ทุ่งนา
ไม่ใช่พีไอจากช่องไอบาร์เบอร์ครับผม
ใช่
เป็นไอเฮียครับผม
ครับก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถึง10
ถ้าถึง 10ผู้ติดตามพี่แบงค์ว่าพี่แกจะติ้นด่าให้ดู
ถ้าถึง ใช่จะเต้น
มา เล่นวิ่งได้จับวิ่งได้จับมาไปชุบ เป่าเยิงชุบ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
ชุบ
ชุบ
ชุบ อุ้ยผมเป็นผู้
ผมนะครับ
เฮ้ยหนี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 
กลับไปไหน ตอนนี้นะครับ
พี่เจ้าจะ
ไม่โดนเขาเลย
ไปถูกบักด้า
ผมบอกว่าเขาจู้เก่งมาก พี่แก๊ปเขาจู้เก่งมากนะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้กินผมบอกพี่ชม
ตอนนี้เขาจับเขาไม่ได้เลยนะครับ
ไม่กินแบบคนใช่ใช่
จับเขาให้ได้ ผมแค่จับเขาไม่ได้เลย
จับกูจริงดิ
แป๊บนึงนะครับขอพัก เขาวิ่งเก่งมากนะครับ เขานอนให้แน่ไปแล้วนะ
หอบแดกครับผมด้วยผู้ชม
เยี่ยมนะครับถือว่าเขาจู้เก่งและวิ่งเร็วมากๆแล้วคือผมก็เหนื่อย
โอ้หอบแดกครับผม นี่ได้อันดับ10ที่ห้องของห้องครับผม
นะครับ
โอเคผม
เหนื่อยมากๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จบแล้ว กดติดตามครับผม อย่าลืมกดด้วยนะผมไม่กดตีตุด
เต้นให้ดู